คนมันคน
คนหมา
คนมัน
นี่ขนาดคิ้วหอยมันออกแม่เห็นบ่เรื่องคุยบายให้เบิ่งนี่นี่
เออนี่บ่คนคิ้วคนคิ้วว่าติ
กูล่ะกูล่ะกูล่ะ
โอ้คนคิ้วเก๊กเด้นี่
นี่ทั้งนั้นก็มี ปันมันสิแย่ตาจะเฮ็ดออกมาเด้อหลาน
อ๋ออ๋อ
เหี้ย
ให้มันลำมันรวยนะคนคิ้วก็ลำรวย
อันละอันรวยต้น อันนั้นรวยพอได้มีจังติ
เออคนน่ะเห็นบ่คน
เห็นเยอะจิมึง
คันคอเด้
พ่อมึง
เออคัน
<laughs> นี่ติดสองบาทนะ
เอานี่แหละสองบาท ทำไมเต่าให้ท่านผ่าน
อืม ดีคักหลายเจ้าวะ โอ้ยมีพระคุ้มครองคนดี
โอ้ยหลวงปู่สุขกลุ่มข้องอย่างดีเห็นแล้ว
อืมคุ้มครอง
อืม
รวยรวยไปหนา
นี่เป็นอย่างละอายุมันคนยืนคือแม่นี่แหละ
อืม กันเออล่ะเอ้ย
อืม
เก็บจะได้ความไข่ก็มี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 
อืม
หญิงลั่นอยู่คือดังแม่
มันไฟตัวมันไฟแล้ว
ติ
เอาออกรอบนึงแล้ว
ก็ไปเอาออกเบิ้งก็แม่เบิ้งนี่
ฮะ
แม่เบิ้งนี่มุ่นมุ่นคนมัน
เอาเบิ่งแม่เบิ่ง คนหูก็หลายเด้อเดี๋ยวนี้มันขึ้นยัง
นี่ ก็ไปออกเด้อลามุ่น
ยังว่าเนี่ยบ่ออกก็ยาวเลยนั่นแหล้ว
โอ้ยคน ลูกหลานก็ไปออกก็ไปออก
ฮะ ติ
นี่ละเนี่ยมันถือผ้ารวย
โอ้ยแต่โกนออกอยู่ยังว่า
อืมก็ไปเอาออกมันอยู่นี่ละ
ติ
เป็นเบ้าออกนี่หูหูมันเป็นก็เบ้าออกเป็นรวยดิ
อืม อืม
ไปได้คนเดียวรวยมันมีคนมา
เอาบ่รวยจังได๋เนาะมาเฮ็ดเรือนเฮ็ด
อืม
บ้านให้แม่อยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
บ่ได้จุดธูปบอกอีพ่อเลยวะ
กูไปบอกเล่าว่าลูกมาเห็นงานให้กูไปจุดธูปอยู่น้ำเล่า
บอก เออบอกกันบ่
เพิ่นสิหิวน้ำจะได้บ่ว่ามีผู้ไปท่านให้เล่าหมันมอมเอามาไว้ขวดหนึ่งเอารด
เออบ่ได้ทันเลยลูกเต้าบ่ได้มาทันหาอีพ่อเด้อ
อันน้ำไปจังซี่เอาน้ำไปท่านเราบ่ได้กินน้ำเราหิวได้บ่มอมได้บ่มาใบ
อืม
เอาได้ถุงเราก็มาบ้างเลยหัน
ครับ
ตึ้ง
อืม
หิวน้ำไปขอกินน้ำให้ได้บ่น้ำมอม <laughs> แค่ตื่นสาดเนาะ
อืมอืม ยังว่าเนาะ
แม่ก็บ่ได้เอาน้ำไปท่านไม่ต้องไปอยาก
ญาติก็ดีเบิดละได้กิน
บ่ได้เอาไปท่านให้พระ
อืม
มือกูมาตับบ้านตัวมือแต่งานกูมาตะบุญกูไปให้พระบ่ละกวดอยู่
อืม
แต่งาน
อืม เดี๋ยว ผ่านไปเบิ่ง
<coughs> เอ๊ะแม่ก็ต้องพูดหายแต่
ว่าว่าให้ผู้ดำบ่ ดำเลยเนาะ
<coughs> อันแม่ว่าเธอยังได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดีๆว่าท่าเลย
เอ้าก็คือมันก็
แม่ว่าท่ายังเลยเดิน
งามปานนี้ล่ะเว้ยเนาะ มันสิไปทาให้หยังมันอายุหลายขึ้นก็ประมาณนี้ล่ะคนเราก็ได้
ขี้ข้านท่าอยากอายเขา เกี่ยวกับบ่มีไปท่ายังยังเนาะ
แก้วก็บ่มีมาโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีแหม
แต่วันยังมาหาหยอกแม่อยู่วันนี้มึงหยอกโลดกูก็หยอกมึงคือกันว่า
อืม เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้วก็ยัง
อืม
ฟ้อน
<coughs>
ได้อยู่เนาะยัง ผู้ลางคนเพิ่นนอนซมบ่เด้
โอ้ย อันกันกันบ่ปวดแม่ก็เฮ็ดจังว่าอืม
อันนี้ยังแข็งแรงไปทงไร่ทงนาหาเสียหญ้ามันอยู่ก็มีเว้ยบอกว่าให้อยู่บ้านซื่อๆแหม
ว่าจะบักทีมาเฮ็ดตอนที่เฮ็ดบ่ทัน
โอ้ยที่ร้านน่ะ
อืออันแม่ไทยคู่ไว้แล้ว
เราสิมีเวลามาเฮ็ดบ่ล่ะว่าเราบ้านเรา
อันสามอีปูเบิ่งอันอีปูมันตัดมันจะมาปลูกมันแม่ก็สิได้อยู่ครึ่งนึงครึ่งให้
อืม
หมู่นั่นมันเสียมันแรงแหงปัน ตาแต่กี้เจ้าเฮ็ดหยังบ่สิบ่ปลูกก็บ่บอกกู
เออ นั่นแหละ
มันตัวบันจนมาเขาขึ้นเล่าแม่ยังไปปลูกแม่แหงว่าซั่น
เออเออ เดี๋ยวมันเข้าขึ้นเล่าติ
อืมเอามันบ่มามันสิตายเบิดเลยปลูกกันหน้าพันนะจ้างเขาได้บาท
อืมอืม อืม
รถตึง อุ้ยแม่ก็ใส่ให้ไว้พร้อมแล้วมาเห็ดโดดที่กูแล้วว่ายังติ
อืม เออ
สองถุงเราเล่นกันดอกเสียหยาเลี้ยวมือว่านมือก้อนเลยวาง
อืม อืมอืมอืม
ยานมันก็ยานเมียมันก็หลานก็บอกมา
เอา ก็เพิ่นมีครอบมีครัวแล้วเนาะเพิ่นก็ต้องดูแลครอบครัวเพิ่นล่ะลูก
อืม คนก็ติเศร้าว่าแม่นเศร้าหรอกผู้ใดก็ติเศร้าเฮ็ดอ้อยก็บ่ให้เศร้า
เต้าเทิงเมียเทิงนั่นเออ
ผู้เฮ็ดเอาดอกวาง
โอ้ ยแม่นเฒ่าเพิ่นก็สิเฮ็ด ยับเอาที่เอาทางก็สิยากอีกล่ะ
เฮ็ดบ่จักแล้วกิน ไทยได้แล้วหน้าแม่
ฮะ
ไทยได้แล้ว
ไถไว้แล้วติ
ไปเว้นจัง
มันผู้ใดไถให้ล่ะ
ก็อ้วน เรื่องป่านกันแค่วันที่
อืมจ้างมันหลายปานใด
วันที่เจ็ด มันเอาเทียละพันที
อ๋อ สองไร่ติหึสองไร่บ่
ไทยเบิดตาหน้าลงไปหอดปุ่น
โอ้เทิงไร่เทิงนาเลย
อยู่ อันให้นี่ที่ร้อย
เออให้มันโลด
มันลงไปปุ่นกับพันทีมันเป็นเท่าไรอย่างพ่อสองพันเนาะ
อืม บัญชีเอาให้มันโลดไปเพราะมันก็
พัน หน้าพันทีให้กับปีร้อย
ทำ ให้ลูกหลานได้ไปใช้ล่ะให้เงิน
เป็นพันสี่ พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปด
อืม อืม
พันแปด
ให้ลูกหลานได้ใช้เงิน จ้ะ นั่นล่ะบ่จ้างมันก็บ่มีผู้เออแล้วตัวมันบ่จ้างมันก็บ่มี
เหลือตูนมันเนาะ จังว่าคันมันบ่ยากมันไปเอาแล้วอ้อยมันมาค่าแกงไปบัวที่ปลูก
อืม พอได้
หามาไปกูปลูกแล้วอ้อยกันเนาะ
พอให้มันได้มีงานเฮ็ดนี่ จะได้มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวสะดอกว่า
ตูน
จุ๊บจุ๊บ เอาเว้าบัดนี้ เว้าตาม
โอ้ยกูกล้ากินมันอยู่สู
เออ
เอากูก็เป็นตาคือผู้ดีคือมึงจ้ะ
เอาก็ผู้ดีแหล้วเนาะมัน
กูบ่มีเขียว
กล้องมันได้ได้แสงมันได้ก็ผู้ดีจังซี้มันก็ขาวจุนพูนจังซี้ล่ะ
เอโอ ว่าท่านเฒ่าตาสันนะ
บ่กำลังงาม
เฮ้ย
อ่องต่องนี่ล่ะ
ข้าเราว่าตีคิวใส่คนน้ำกู
เอ้ยตีคิ้วเขาก็ว่ามัน เออ เนาะ
ไอ้เจ้าวะ
<laughs>